อ่ะ สวัสดีครับผมตอนแรกเนี่ยเป็นไงล่ะงานแบกอยากได้จัดให้เอาไปเลย นะ ก็ไปส่งพญาไทนะครับผม อ่ะทำไมแวะมาแถวเนี้ยพี่
โดนงานบินมาครับ
จากไหนมาพี่
พญาไทครับ
อ๋อ ก็คือตอนแรกก็ผมกะจะแบกไปแล้วไง ถึงแล้วด้วยเสร็จแล้ว นึกอะไรไม่รู้โทรมาเฉยเลย คิดถึงอะไรเนี่ยได้งานเฉยเลยเห็นไหม
คิดถึง แป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการแบกนะครับผม
แป๊บนึงนะ
ดูนะว่าเขาจะแบกยังไงหุยกล่องใหม่ด้วยโอ้ไม่เสียดายเหรอ
อืม เรา
ซื้อมาหรือว่าเขาแจกพี่
เราแจกมาแจกมา
ผมไม่เอามาให้ผมด้วยอ่ะ
แจกพี่ ปีใหม่ไงวิ่งปีใหม่ จบ
อ๋อ
สายเดียว
แค่นี้เหรอสายเดียวเหรอมันจะอยู่ปะเนี่ย
นี่แหละของจริง
ดูดิอยู่แล้วเนี่ย
อยู่
อืม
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 โอเค
โอเคครับน่าจะอยู่แล้วแหละปล่อยเข้าไป ตามทาง เอาก็คือลองใหม่ยังครับแอปแอปตรงที่มันปรับใหม่อัปเดตของ ไลน์ แมน อ่ะ
โอ้ปวดหัวเลยวิ่งลาล่าแล้วนะ
อ่า ไลน์ แมน สามจังหวะใช่ไหม
ใช่
ผมว่ามันก็พอได้นะ
ได้แต่ว่า ชอบลาล่ามากกว่า
แต่แต่ชื่อกลุ่มมันเป็น ไลน์ แมน นะ จะผิดอะไรหรือเปล่าชื่อกลุ่มเนี่ยไลน์
ตาม
แมน เลยนะแต่รับของลาล่าได้ไง
เออ
อืม
มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรา เราจะไม่ลืมแอปเดิมครับ
จ้ะ <laughs> ก็ลาล่าก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าส่งของอะไรเยอะนะครับผมก็ นะมันจะมีแบกเยอะหน่อยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบกที่ผม เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแบกให้ดูนะครับวันนี้ก็ให้พี่ชายไปก่อนแล้วกัน นะ ให้พี่ชายไปก่อนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเป็นตาของผมนะเดี๋ยวแบกให้ดูนะครับ แล้วไปส่งที่พญาไทนะครับผมนะ